สวัสดีครับผมนะครับ ตัวนี้พาพี่น้องมาเบิ่งคีย์บอร์ด Casio CTK สี่พัน นะครับ สภาพงามๆครับตัวนี้ งามเลยนะครับตัวนี้ ราคานะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย รวมส่ง ไม่ต่างจากมือหนึ่งนะครับ เอาง่ายๆนะครับบ่ต่างจากมือหนึ่งเด้อสภาพงามๆนะครับ เห็นป่ะพี่น้อง ริมขาวจั๊วะนะครับอ่ะมาเบิ่งการใส่งานคร่าวๆนะครับ ตัวนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเอาไปนะครับย้ำย้ำนะครับ เอาไปเดี๋ยวจะแปะเป็นภาษาไทยให้นะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ่มเปิดปิดเครื่อง volume ต่างๆนะครับ แล้วก็ ความ ความเร็วของจังหวะ พวกเปิด จังหวะเปิดเสียงนะครับ เสียงอยู่ใสนะครับ จังหวะอยู่หม่องไหนนะครับ เพิ่มความเร็วอยู่หม่องไหน เปิดกลอง เปิดโซโล่นะครับ อยู่หม่องไหนเดี๋ยวสิ แปะเป็นภาษาไทยให้เด้อนะครับบ่ต้องย่านว่าใส่บ่เป็นนะครับเดี๋ยวสิแปะเป็นภาษาไทยให้อ่ะเบิ่งสภาพโดยรวมนะครับ เปิดเครื่องนะครับ ราคาห้าพันห้าร่วมส่งนะครับ ราคาห้าพันห้าร่วมส่ง เปิด volume ขึ้นครับ อ่ะนะครับ เปิดมาปุ๊บนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มอ่าเลขสองตรงนี้ เห็นบ่เลขสองตรงนี้ปุ๊บ อ่าเปิดจังหวะ อ่า จังหวะเล่นได้เลยครับ ครับอ่ะเปลี่ยนเสียงนะครับ อ่ากดเลขสามเลยเลยครับเนี่ย อ่ากด ตัวนี้เลยครับ อ่ะเบิ้งเบิ้งหมายเลขมองนี้กันเลยครับหนึ่งสองสามสี่กดเสียงที่สี่ครับ ก็คือว่านะครับ เบสว่าได้ไปนำนะครับ เพราะว่ามือหนึ่งจับกล่องให้พี่น้องได้เห็นนะครับเอาเปลี่ยนเสียงอีกครับ เปลี่ยนเสียงอีกครับ อ่าเปลี่ยนเสียง อ่าเปลี่ยนเสียงอีกครับ อ่าถ้าอยากเปลี่ยนจังหวะใหม่กดตัวนี้ครับเลือก อ่าเห็นปะ เล่นง่ายๆครับตัวนี้ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียงอีก อ่าโซโล่กลองเปลี่ยนจังหวะไหม โซโล่กลองครับ เปลี่ยนเสียง โซโล่กลอง intro อ้าวนะครับประมาณนี้เปลี่ยนจังหวะใหม่เป็นหมอลำเบิงนะครับ กดเลขหนึ่งตรงนี้ครับ โซโล่กลอง เปลี่ยนจังหวะใหม่ อ่าโซโล่กลองเปลี่ยนจังหวะใหม่ นะครับอ่ะ อยากจะเปลี่ยนจังหวะใหม่กดหมายเลขหนึ่งนี่ครับ อ่าเป็นรำวงนะครับเป็นจังหวะรำวง เปลี่ยนจังหวะใหม่ เปลี่ยนเสียงครับ เปลี่ยนเสียงอีกครับ อ่าอยากเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับ เป็นสามช่าอีกนะครับ อ่าเปลี่ยนจังหวะใหม่ครับ อ่าประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นต่อเนื่องได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ ผู้ใดหาอยู่สภาพงามๆนะครับ เป็นจังหวะไหมครับ อ่าเป็นสามชานะครับ อ่ามาเปลี่ยนจังหวะใหม่นะครับ เป็นจังหวะบิกินนะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเอามาฟังอีกสักจังหวะนะครับ เป็นลำพูไทยนะครับ เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียง อ่าเปลี่ยนเสียง ประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ราคา ห้าพันห้าร้อย คุ้มแท้แน่นอนนะครับ สามารถเล่นจังหวะต่อเนื่องได้นะครับ สภาพงามๆบ่ต่างจากมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ กัดเจ็ด เอาง่ายๆนะครับใกล้เคียงมือหนึ่งครับเบิ่งสภาพนะครับข้างในเป็นภาษาอังกฤษข้างนอกเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าย้ำครับย้ำว่าเดี๋ยวบ่าวตาแปะภาษาไทยให้ครับแปะภาษาไทยให้เด้อ ใส่งานเป็นนะครับอ่านภาษาไทยออกกับจิเล่นเป็นนะครับเดี๋ยวแปะภาษาไทยให้นะครับบ่ต้องย้านว่าใส่บ่เป็นนะครับอ่ะหากพี่น้องสนใจก็โทรมา ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม Casio อ่า CTK สี่พัน นะครับรุ่น สี่พัน ราคา ราคา ห้าพันห้าร้อย รวมส่งนะครับลงจังหวะให้ลงแซมให้เรียบร้อยตัวนี้มีเสียงแซมนะครับ เสียงแซมคือบ่ว่าสิเป็นนะครับ บ่ว่าสิเป็นอ่า ดี ห้าสิบ นะครับ เสียงพวก วาย ซี เสียงโหวตนะครับเสียงแคน ลงไว้เมื่อแล้วครับตัวนี้เสียงแซมนะครับ เสียงแซมและเสียงแต่งในเครื่องนะครับอ่ะหากสนใจก็โทรมาครับ อ่ะคลิปนี้ก็ขอไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ